ไม่ต้องห่วงนะ ผมอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสได้ชิมฝีมือเชฟได้มีอาหารหน้าตาดีๆเสิร์ฟนะครับ กับคนที่เป็นแฟนคลับหรือคนสารคามหรือคนที่แวะเวียนมานะฮะคือบรรยากาศดีอยู่แล้วเพราะว่าเราทำบรรยากาศดีเราถึงอัปเดตร้านให้มันครบวงจรตอนแรกคิดว่าจะเปิดคาเฟ่เฉยๆทีนี้เราก็เลยเปิดเป็นร้านอาหาร
อะไรนะ อ๋อค่ะ
ทีนี้ก็เลยเปิดเป็นร้านอาหารเพราะว่าบรรยากาศมันให้แล้ว
อืม
เราก็เลยเติมตรงนี้ให้มันเต็ม นะไม่ต้องห่วงเรื่องราคานะครับค่าเช่าจริงๆแล้วโรงแรมห้องพักเราเปิด2 ปีเนาะก็คือวันที่6ครบรอบวันเกิดแอนปีนี้ก็คือจะครบรอบ2 ปีของโรงแรมพอดีซึ่งโรงแรมก็ราคาสบายๆที่พักเหมือนบ้านไม่น่ากลัว
ตื่นเต้นนะคะ กับใครจะไปเที่ยวนะยินดีค่ะเชิญเลยค่ะ
มีสวนสวยๆให้ถ่ายรูปครับ แล้วก็ถ้าใครอยาก Birthday LD ออนไลน์ก็กดลิงก์ที่ปักหมุดเข้ากลุ่มนะครับชมกลุ่มปิดแล้วมีไลฟ์สดนะ งานแฟนมีตวันที่6นะครับก็เริ่มต้น 18 นาฬิกานะครับ
เข้างาน15 นาฬิกา
บ่าย 3เลยบอก
ก็ไม่ใช่17
มีไงอรพินเขามาเบิงผมเห็นเราอยู่ ห้องน้ำตัวนี้เป็นห้องน้ำหญิงครับ ห้องน้ำหญิง มาเช่าเด้อใครจะเป็นคู่บ่าวสาวคู่แรกของ คู่บ่าวสาวคู่แรกของ ห้องประชุมดอกสะแบง มาประเดิมให้หน่อย อันนี้มันเป็นห้องน้ำผู้ชายครับอ๋อแม่บ้านทำความสะอาด โอเค บอกครับกำลังมาเบิ่ง อันนี้เป็นห้องน้ำผู้ชายนะครับ นะ พี่เขาล้างห้องน้ำอยู่เอามาออกมาลูก
ออกมาแล้ว
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ไป มาเพชร น้องเพชรมานะ มา กลับเร็ว มาแม่ ร้านเปิดพรุ่งนี้ครับร้านอาหารเปิดพรุ่งนี้แต่ว่างานแฟนมีตวันที่6นะครับ มือฮื้องานแฟนมีตมือฮื้อครับแต่ว่าร้านอาหารเปิดมืออื่น
ลงมันได้
มีที่นั่งชิลเยอะมากเลยมีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมากเลยครับ นี่ฮะนี่ตรงนี้ก็สามารถนั่งได้ครับ มืองานแฟนมีตอย่ามาหักเศษ ประติมากรรมผมเด้อ มีที่นั่งจิบไวน์ ขายไวน์ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม นี่ก็จะเป็น outdoor ตอนเย็นนะครับ สามารถนั่งตรงนี้ได้ ต้นไม้ก็กำลังโต บรรยากาศดีหลายครับ หาได้ที่นี่นะ อากาศดี อาหารอร่อย ถ้วยจานชามสวย พอดีเลยไปชิมที่นี้มาเลยครับ พี่หน่อยมาเลย
อ๋อ อันนี้ของเพชร โอเค แม่ไอ้ย่าเขาจะเดี๋ยวแบ่งกันคนละครึ่งได้ไหม